ตำลาว 21 เมษายน อาจารย์ไพโรจน์ อาจารย์ไกรสรและปฏิทินตำลาวนะคะ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินไอซ์มาแล้วจ้ามาพบกันอีกเช่นเคยกับตำลาวในวันที่ 21 เมษายนตำลาววันจันทร์นะคะทุกคนแอดมินมีแนวทางมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นชุดตัวเลขของอาจารย์ไพโรจน์อาจารย์ไกรสรปฏิทินตำลาวและตัวเลขอื่นๆนั่นเองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะสำหรับตำราวงวดที่ผ่านมานะคะวันที่ 18 เมษายนชุดตัวเลขตำลาวเข้าเพียง3ใบเท่านั้นนะคะทุกคนเลขของอาจารย์ไกรสรเข้า15ค่ะส่วนเลขของอาจารย์ไพโรจน์ไพศาลเข้าเป็นชุดวินนั่นเองชุดวินมี156ปรากฏว่าเลขออก1516ถ้าใครจับชุดวินของอาจารย์ไพโรจน์ก็จะได้ทั้ง2ตัวบนฟ้าแล้วก็2ตัวลงล่างเลยนะรวมไปถึงชุดตัวเลขของแอดหัดพร้าวค่ะมา6116เช่นเดียวกันนะคะเลขเข้าทั้งหมด3ใบสำหรับตำราวันที่18เมษายนและสำหรับวันนี้21เมษายนเรามาลุ้นกันต่อค่ะมาเริ่มกันจากชุดตัวเลขของอาจารย์ไพโรจน์ไพศาลให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตำราวันที่21เมษายนชุดเน้นของอาจารย์ไพโรจน์นั่นก็คือเลข18ค่ะตัวรองจะมีเลข10 13และ15ส่วนชุดวินก็คือ1803นั่นเองมาลุ้นกันชุดตัวเลขของอาจารย์ไพโรจน์จะมาไหมในวันนี้มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขของอาจารย์ไกรสรนะคะสำหรับตำรางวดที่แล้ว18เมษายนเข้า15ค่ะและสำหรับงวดนี้21เมษายนตำราของอาจารย์ไกรสรให้มาเรียบร้อยแล้วตัวเน้นก็คือเลข89ชุดรองจะมีเลข80 83 84 86นะคะทุกคนส่วน3ตัวอาจารย์ไกรสรให้มาจะมีเลข089แล้วก็เลข438นะคะทุกคน089และ438มาลุ้นการเลขของอาจารย์ไกรสรจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ใบนี้เป็นเลขปฏิทินตำราวนั่นเองนะคะปฏิทินตำราวของอาจารย์กฤษณานั่นเองประจำงวดวันที่21เมษายนนะคะเลข4โตได้แก่หมายเลข6324เลข3โตได้แก่หมายเลข324และเลข2โตได้แก่หมายเลข24นะมาลุ้นกันจะมาไหมนะคะส่วนฝั่งขวา3ตัวหางเดียว639ตัวกันก็คือ66และ33นั่นเองนะสำหรับงวดนี้24ของอาจารย์กฤษณาก็ถือว่าสวยเช่นเดียวกันนะมาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างนะคะทุกคนฉายาของเขาลุงไก่ร่ำรวยนั่นเองนะคะ21เมษายนตำราวันนี้เด่นที่เลข0ค่ะ3หางเน้นๆจะมีเลข04 08แล้วก็เลข09นะคะทุกคน04 08 09มาลุ้นกันเลข0จะมาไหมนะคะซึ่งก็ถือว่ามีเลข08ที่ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์ไกรสรอาจารย์ไกรสรก็มี80เช่นเดียวกันค่ะและสำหรับข้อมูลใบนี้ฉายาของเขาแอดอันดาวารินตำราวันนี้21เมษายนนะคะเด่นที่เลข9ค่ะจะมี 95 91 93 94 และ 98 3 ตัวให้มาจะมี 193 498 แล้วก็เลข 395 เป็นชุดตัวเลขตำลาวของแอดอันดาวารินมาลุ้นการเลข 9 จะเข้าไหมนะคะ และมาต่อเนื่องกันกับชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนแอดไต้ฟ้าให้มาตำลาววันนี้ 21 เมษายนนะคะ เด่นที่เลข 2 วิ่ง 2 ค่ะ จับคู่จะมี 24 27 28 และเลข 29 ซึ่งก็ถือว่าชุดตัวเลขของแอดไต้ฟ้ามี 24 นะคะ ที่ตรงกันเลยกับปฏิทินตำลาว ปฏิทินตำลาวก็เม็ดเดียว 24 เช่นเดียวกันมาลุ้นการงวดนี้เลขของแอดไต้ฟ้าจะมาไหมนะคะ และหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างฉายาของเขาแอดสินโคราชให้ตำลาวมาวันนี้ 21 เมษายนค่ะทุกคนวิ่งที่ 7 4 ตัวของแอดสินให้มา 5470 ชุด 3 ตัว 470 แล้วก็ 574 2 ตัวให้เน้นๆที่เลข 70 กับเลข 74 นะคะทุกคนส่วนตัวรองของแอดสินโคราชนั่นก็คือเลข 75 นั่นเองมาลุ้นการตำลาวของแอดสินโคราชจะมาไหมในวันนี้นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดตัวเลขใบนี้แอดมะม่วงนำโชคนะคะให้ตำลาวมา 21 เมษายนเด่นที่เลข 0 นั่นเองค่ะ มีชุดเบิ้ล 00 ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ ต่อมาจะมีเลข 80 90 60 30 นะคะ 4 ตัว 3080 ค่ะ แล้วก็ 3 ตัว 908 แล้วก็เลข 608 นะคะ ทุกคนเน้นๆไปที่เลข 08 สังเกตเลยในคลิปนี้เลขเด่นตรงกันก็คือเลข 0880 ด้วยนะคะ 8008 นี้ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์ไกรสอนค่ะ 08 นี้ก็ยังตรงกันอีกกับเลขของลุงไก่ร่ำรวยนะคะ ทุกคนอ่ะรวมไปถึงใบนี้ก็ตรงกันทั้งหมด 4 ใบสำหรับ 8008 แอดมะม่วงนำโชคให้มาก็ให้เน้นๆที่ 0880 อ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมในเลขนี้นะคะ รวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้นะคะตำราวของแอดซันเดย์แอดซันเดย์ให้มา 21 เมษายนตำราวจะมีเลข 75 72 50 3 ตัวให้มาจะมี 275 แล้วก็ 075 ชุดวิน 4 ตัวของเขา นั่นก็คือเลข 7275 นั่นเองค่ะทุกคนแอดซันเดย์ให้มาลุ้นการ 21 เมษายนตำราวของแอดซันเดย์จะมาไหมนะคะ จากนั้นเรามาดูการที่ตำราวของแอดหนุ่มพเนจรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ 21 เมษายนตำราวหนุ่มพเนจรให้มาเด่นที่เลข 2 ค่ะทุกคนจะมี 20 26 27 28 นะคะ 3 ตัวให้มา 2 หางด้วยกัน นั่นก็คือเลข 240 แล้วก็เลข 926 นั่นเองมาลุ้นการตำราวของหนุ่มพเนจรจะพาเราปังไม้เด่นที่เลข 2 นะคะ มาต่อเนื่องกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนตำราวเป็นลูกของแอดทะเลใจให้มานั่นเองนะคะ น้องเขาจับปิงปอง 21 เมษายนจับได้เลข 08 นั่นเองค่ะทุกคนเท่ากับว่า EP นี้ก็มีเลขเด่น 0880 ตรงกันหลายใบเช่นเดียวกันมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับเลขนี้อาจารย์ไกรสอนก็ให้ตัวนี้ด้วยนะคะไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดตัวเลขใบนี้พี่แบงค์จัดให้ตำราของพี่แบงค์นั่นเองนะคะทุกคนเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยเด่นที่9รอง5จะมีเลข90 95 97ส่วนเลข5จะมี50 56และ58นะคะ3ตัวพี่แบงค์ให้มาจะมีเลข097แล้วก็เลข509นั่นเองนะฝั่งขวาเป็นเลขทูบนั่นเองนะเลขทูบของพี่แบงค์จัดให้เลขทูบตำราวนั่นเองนะคะ099ค่ะทุกคน2ตัวจะมี09 99แล้วก็00ระหว่าง9กับ6เป็นตัวเดียวกันก็คือ0660นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของพี่แบงค์นะคะทุกคนมาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมในวันนี้นะคะและหลังจากนั้นเรามาต่อเนื่องกันที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนงวดที่แล้วก็ปังเช่นเดียวกันสำหรับชุดตัวเลขของแอดหัดพร้าวนะคะแอดหัดพร้าวให้มางวดที่แล้วตำลาว18เมษายนให้61มาปรากฏว่าเลขก็ออก16เช่นเดียวกันนะคะทุกคน5116นั่นเองก็ถือว่าเลขของแอดหัดพร้าวเข้าที่6116นะคะและสำหรับวันนี้ตำลาววันที่21เมษายนแอดหัดพร้าวเขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเด่นที่เลข7ของงวดนี้จับคู่ออกมาแล้วจะมีเลข71 76 79ชุดเบิ้ลของแอดหัดพร้าวให้มามี2หางนั่นก็คือเลข77และเลข99นะคะทุกคนส่วนชุดเน้นของเขาให้เน้นๆเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข79นั่นเองนะคะส่วนชุดวินของเขา1679นั่นเองค่ะรวมไปถึง3ตัวแอดหัดพร้าวก็ให้มาเช่นเดียวกันนะคะจะมีเลข779 979 676ส่วน4ตัวก็คือ7679นั่นเองเป็นชุดตัวเลขของแอดหัดพร้าวก็มาลุ้นกันว่างวดนี้เลขของแอดหัดพร้าวจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมแอดมินเจอมาก็เลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนั่นเองนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆตำลาวในวันนี้นะคะทุกคนสำหรับ EP นี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮงๆมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ